อุ๊ยจะลุกพอดีจะลุกพอดี เอามึงก่อนเลยมาอาจมาเล่น skin ซ้ำกับเลย อยู่ไหนครับยิงลม กด ulti สวนและกระแทกยิงหายไปเลยหนึ่งตัวฮะ solo kill ต้องมีคนมากัน creep บ้างแหละนั่นก็คือรุกนั่นเองนะครับยิงหายไปเลยส่วนป้อมเลยกูทิ้งเลยเป็นวันเนี้ย มาดิครับรวยกว่าเพื่อนมึงจะเอากับกูเลย โอ้โห อะไรกับกูแล้วแบ็คแมน ในคลิปนี้ฮะเราจะมารีวิวสกินใหม่ของพี่รุกกันนะครับที่ศัลยกรรมมาแล้วเรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าสกินนี้เนี่ยหน้าตานี้เปลี่ยนกันไปอย่างกับคนละตัวกันเลยทีเดียวเชียวนะทุกคนสกินนี้เนี่ยผมจัดมาในราคา 499 คูปองนะครับถ้าเกิดว่ารวมกับบัตรลดราคาด้วยก็คงประมาณ 500-600 ได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนั่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ในเกมจริงกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะสวยและก็แจ่มว้าวขนาดไหนนะครับทุกคนโอเคเราไปดูกันเลยฮะใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมร้านเติมเกมราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปองนะครับและเติมไวเข้าภายใน 5 นาทีเท่านั้นนะฮะและอย่าลืมแอดไลน์ Golden เติมเกมและติดตาม Facebook Fanpage Golden เติมเกมเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆโปรคุ้มๆก่อนใครบอกเลยคุ้มทุกเกมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะครับที่มีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ID skin rare rank สูงๆ rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทมี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ขึ้นหน้าเพจนี้เลยครับ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขายและเพจยังรับซื้อ ID RoV ราคาร้อนนะครับย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะครับถ้าสนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับไอ้ยะมาแล้วว่ะจริงๆผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะว่า skin มันแบบเฮ้ยผมตกใจเลยมองแว็บแรกเหมือนคาเฟนี่เลยแบบเหมือนถือปืนอะ ไหนลองดูดิมีท่า warp ปะวะ เชี่ยมีท่า warp ด้วย วีอันนั่นใครอะโอ้ยไม่แอบ spoil ด้วยว่ะนี่มัน skin ของเครสนี่ว่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งของใครวะตัวสีเหลืองๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรารีบวิ่งไปฟาร์มก่อนนะ ฟาร์มช้าแล้วฟาร์มช้าแล้วจะเกิดแล้วอีก2วิ3วิ ไหนลองกด skill หนึ่งดูนะฮะกด skill หนึ่ง เชี่ยโคตรเท่วิเวลายิงมันกลายเป็นคลื่นด้วยว่ะให้ได้นะ ขึ้นมาหลังเอาเรื่องเลยนั่นน่ะ <laughs> เอฟเฟกต์แม่งเวอร์จัด สวยสวยสวย skill สอง อุ้ย skill สองสวยเป็นธีมแบบสีม่วงนะครับสำหรับ skin นี้ ชาร์จยิงปักเข้าไป ให้ลองยิงไกลๆดูนะไกลๆ กูไกลๆจะเห็นชัดมากเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรวะ มือแม่นาคเมื่อกี้วิฟาร์มช้าฟาร์มช้าฟาร์มช้าเฮ้ยแล้วฝั่งตรงข้ามมี skin เดียวกับเราด้วยว่ะเพิ่งจะเห็น ไอ้นี่เนี่ยอยากจะลองดูแหละว่าใครมันของจริงมากกว่ากัน ได้ดิวะนี่กูโดนแล้วหนึ่งทีนี่จะยิงด้วยตอนนี้เราเล่นเป็นสายธนูฟาร์มนะเพราะมันได้ดูดเลือดด้วยนะครับ เล่นเป็นสายแบบดาบแดงมันก็แรงนะดาบแดงแต่ว่า ผมอยากได้ดูดเลือดด้วยนะผมก็เลยเอาเป็นธนูฟาร์มด้วยนะ เฮ้ยไงติด <laughs> โอ้แล้วกูไม่สี่ด้วยโอเคสี่ละ เฮ้ยผมออกเท้านี่ดีกว่าปะเฮ้ยไม่ต้องก็ได้ครับ ulti มาล้างฐานะดีกว่าลืม ไม่เล่นนานจัด เอาเลยเพื่อน ไปเลย ยิงกระแทกตูดโอ้โหฟิกว่ะ ได้ไหมโอ้โหแล้วเพื่อนกูเอาสุดจัด ออกมาก่อนเพื่อน <laughs> เพื่อนกูแม่งห้าวนี่ไง first blood หนึ่งตัวเฮ้ยเรารับเพื่อนออกมาได้ไหม แล้วเข้าไปเล่นกับเพื่อนเลยละกัน ยิง ulti ยิงโอ้โหกูตามโอ้โหดูล้อเลี้ยวกูล้ำแบบ <laughs> ล้ำแบบไม่ปราณีที่เรารีบออกก่อนดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวจะโดน ดักข้าวนะครับ เอามังกรได้ปะวะ โอเคมันน่าจะได้อยู่นะครับมันไปนู่นกันเยอะ โอ้แต่ skill ไม่มีเลยเว้ย ยิงไปก่อน ทันไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ถ้า <laughs> กูตายนี่โง่มากเลยนะ อ่ะ โทรศัพท์ผู้คุณ โหบน เดือดๆเลยฮะ เต็มหัวเต็มหัว thank you นะเพื่อน เพื่อนเรานี่แบบเต็มหัวเลยผมดูใน minimap นี้กะว่าโดนแน่นะฮะเตรียมตัวไว้เลยอ่ะ โหบารมีราวิวเลยเมื่อกี้ ยิงไปฮะยิงไปฮะยิงไปฮะ ต่อไปนี้เดี๋ยวจะยิงเร็วแล้วก็ยิงแรงมากนะครับ ไปไปไป โหเลือดแบบน่ากลับบ้านมาก แต่ <laughs> ไม่กลับ เราอาศัยดูเลือดเอาครับ ผมเวลามาเล่นอะไรกันแล้วแต่เวลาอัดคลิปอะผมแม่งชอบตายตัวแรกก่อนตลอดเลยเป็นสตีนอะไรกันไม่รู้ แม่งชอบโง่ต้นเกมอะแล้วพอแบบกลางเกม late game ก็กลายไปเล่นดีเฉยแม่งชอบเป็นแบบนี้แล้วตาไหนแม่งเล่นต้นเกมดี late game แม่งชอบแพ้ กูเลยงงกับตัวกูเองรอบนี้เราเอ๊ะทำไมมันเดินกันวะมันเหมือนมันขย่งขย่งเดินวะ เดินแปลกๆนะ skin เนี่ย ขอตีนิดนึงแล้วกัน เพราะกูเสียกูปองไปแล้ว ผู้บริโภคดูมันเดินดิเดินแบบยิงเย่งนิดนึงนะผมไม่ค่อยชอบท่าเดินมันเท่าไหร่แต่เวลากด skill หนึ่งมันค่อนข้างสวยนะครับรีบเพลียเพื่อนรีบเพลีย อุ้ยเมื่อกี้ยิงลมด้วย ปากเข้าไปปากเข้าไป สวยเด็กแว้นผ่านไอ้สัตว์โคตรดัง
จะบึ้นหาพ่อ
โอ้ยเพื่อนกูใส่แล้ว กูมาแล้วเพื่อน อุ้ยเจะลุกพอดีเจะลุกพอดี เอามึงก่อนเลยมาอาจมาเล่น skin ซ้ำกับเลย เฮ้ยเพื่อนกูโดน ต่อไหมได้ไหมได้ไหมคลิปเข้าคลิปเข้า เอาป้อมก่อนแล้วกันฮะ ไปยิงป้อมสิเพื่อน เรียบร้อยฮะหนึ่งป้อม <laughs> เอาลุกก่อนเลยแม่งบังอาจมาเล่น skin ซ้ำกับเรากูไม่ยอมโอ้โหแล้วกลางกูโดนด้วย เฮ้ยได้อยู่ว่ะเอามังกรเลยแล้วกันครับ ตัวเราเอามังกรเร็วอยู่นะ ยิงแบบปักปักปักเข้าไป สวยครับ ตัวเราไม่มี ulti นี่ต้องแบบระวังตัวหน่อยนะฮะถ้ามี ulti ก็สบายใจขึ้นมาเยอะ มาหน่อยเพื่อนมาหน่อยมาหน่อย ปักเข้าไปเฮ้ยมาแล้วนี่ฮะ item สุดแสนที่จะโคตรสำคัญของตัวละครอย่างรุกนะครับ Broken Spear เดี๋ยวเราเอาไม่อามกันไงบอกเลยว่า ครบสูตร ขอปลาฟ้าก่อนนะจ๊ะ วีบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว เอาเจอแบทแมนอยู่ไหนครับยิงลม กด ulti สวนและกระแทกยิงหายไปเลยหนึ่งตัวฮะ solo kill เป็นคลิปแบทแมนอย่ามาซ่ากับพี่ปะเพราะพี่เป็นตัวละครที่มี skin ใหม่ยังไงล่ะ <laughs> แต่รอบนี้แปลกนะปกติมันจะแบบ buff ตัวละครก่อนนะแล้วก็ขาย skin ตัวนี้มีการ buff อะไรป่าวะผมเอ้าไอ้เหี้ยลืมดูเวลาโอ้มัวแต่พูด <laughs> กูยืนตีแต่เวลาเลยอ่ะ เนี่ยขอเคลียร์คลิปก่อนนะเพื่อน โอ้ยิงปักให้มาแล้ววะโอเมียมเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วฮะโอ้โหแล้วยิงเร็วจัด ปักเข้าไปปักเข้าไปผมชอบเอฟเฟกต์ลมมันวะยิงแบบรู้สึกว่ามันแรงดีนะ โอ้กลางเราแล้ว โอ้กลางใส่กับเรา ดักนี้จะได้ไหมเนี่ย ต้องมีคนมากัน creep บ้างแหละงั้นก็คือรุกนั่นเองนะครับยิงหายไปเลยไม่น่าติเลยครับเนี่ย น่าจะเอาติมาใช้ตรงนี้ไม่เป็นไรครับ บางอาจไปเล่น skin ซ้ำกับเราอย่างนั้นแหละ อันนั้นนั่นมีแบทแมนมาด้วยฮะเฮ้ยโอ้โหแล้วโดนดึงไปแล้วฮะปลาหมึกกู จะกลายเป็นปลาหมึกย่างหรือเปล่า โหเราเลี้ยวกูเอาจัดเอาไงครับเราเลี้ยวยิงป้อมให้ก่อนละกัน แล้วกู stun เพื่อนยิงอยู่เพื่อน แบทแมน แบทแมนไปหนึ่งตัว ulti เราอีก6 วิฮะตอนนี้ ยิงอัดหน้าแบบดึงๆไม่น่ามีใครมานะ ถึงมามันก็น่าจะเห็นเราแล้วแหละเคลียร์เลยแล้วกันครับ พุ่มนี้นี่พุ่มตอนมากินคนจริงๆนะ <laughs> เกมน้ำแล้วแบบยืนดักในมันมาก ยิงปักปักเข้าไปตอนนี้นี่ดอกละพันเข้าไปแล้วครับ เว้ยเจ็บคอเลยวะ <laughs> พากแรงมาหน่อย วิรอเรียกทำอะไรมาวะน่ะ เกือบตุย โอเคครับเราได้ดามาแล้วครับถ้าเกิดว่ามันไปเคลียร์เลนไหนผมจะปล่อยเลนนั้นนะ ยิงแบบ มันจัด ตอนนี้เราได้โอมิอาร์มแล้วฮะต่อไปขึ้นเป็นทารอนครับ รอเลี้ยวเราแบบกล้าเล่นจัดเล่นรอเลี้ยวมันต้องแบบนี้เลยฮะจะมาแบบกลัวๆมันไม่ดีนะครับ แล้วกูยิงหน้าไม่มีใครอยู่ฮะ เหมือนกูหลอนอะ ยังไงอะเอา ดูเชิงกันอยู่ก็แล้วใครทักเฟซอะไรมาแล้วยืนนิ่งนะครับกดล้างสถานะวิ่งไปยิงไหม ได้มาหนึ่งตัวครับราวิวเราแม่นมากครับ พึ่งได้จริงๆอันนั้นนั่นแบทแมนมาชนไปเลยอยู่ไหนวะ หรือเพื่อนกูกด warp กวนตีนจัดนี่ดูท่า warp กูซะก่อนเพื่อน โคตรสวยเย็ดแค่ ไอแบทแมนนี่มันจะไงแน่ ได้ป้อมฮะ เข้าไหมแบทแมนเข้าไหมกระแทกไปหนึ่งทีครับเรายิงหน้าไปหนึ่งทีครับแถมป้อมให้ด้วย แล้วจังหวะนี้ต้องเข้าสุดแล้วป่ะเพื่อน เข้าสุดแล้วป่ะเพื่อนทีริครับ กูวิ่งตามไม่ทันนะวิ่งตามไม่ทันนะเอาเรียบร้อยดีครับแบบนี้ อุ้ยรับทีเพื่อนไม่นะ จะตาย เดี๋ยวขอแวะดูเลือดก่อนไม่ไหวละ เมื่อกี้ดีนะได้เกาะเด้งมาไม่งั้นนะเอาตามไหมส่วนนะกูส่วนนะบอกให้เมียนเตี๋ย มาดีเอาดีมาดีมาดีมาดี ละลัดเลย <laughs> ไปละดูเลือดดูเลือดนี่ฮะเล่นเราเล่นสายธนูเราจะสามารถดูเลือดได้นะครับ นี่มาแล้วฮะทารอนเราเพิ่มดูเลือดเข้าไปอีก 10% หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด โอเคครับ 10% เอามังกรเลยปะทันป่าวะมียอนอยู่นะยอนเราทำ damage แล้วก็มีลาวิวด้วยโอ้โหตัว damage เยอะมาก ทันเพื่อนชิวไหวชิว แม่งเล่นแบบไมเกมกด warp แบบเล่นกับจิตใจคนแล้วข้างล่างนั่นอะไรนี่ไงมึงเป็นเคนแต่โดนยอน solo queue อะไรครับเนี่ยสงสัยจะโดนยอนกด2ผลักออกมาแล้วก็สวนนะครับเอาเฮ้ยบนหน้าไรนะดูพลังความรวยกว่าเรานะครับ จังหวะนี้เราต้องโซโล่แล้วล่ะ กูไม่สนป้อมด้วยกูทิ้งเลยเป็นวันเนี้ย กูรวยกว่าเพื่อน ไปก่อนหนึ่งตัวฮะ โอ้ยมีคลิปไม่เห็น โอเครักษาป้อมไม่ได้ด้วยแล้วแถมได้คนด้วยฮะ เมื่อกี้เรารวยกว่าแต่จริงๆนี้ถ้าเกิดเงินเท่ากันเราวิ่งเข้าไปงั้นนี่เราอาจจะโดนมันเปิดก่อนแล้วก็ตายก่อนนะ เปิดก่อนได้ปูดผมอาจจะเปลี่ยนรองเท้าเป็นไอ้นี่นะครับรองเท้าเกาะ การ damage โจมตีธรรมดา10%หรือ15วะจำไม่ได้ ยิงไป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  วิกแก๊กมาด้วย รออยู่นะเพื่อน โอ้โห อะไรกับกูแล้วแบทแมน จะรัดหรอ ผมเปลี่ยนรองเท้าเป็นอันนี้ดีกว่านะครับน่าจะคุ้มกว่า โหมานาหมดเกลี้ยงเลย ขอมานาก่อนได้ไหม ได้เลย <laughs> ไอ้นี่พูดพอดีเลยได้เลยอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้นแล้วกูปล่อยล่างเลยแล้วกันฮะ เอา มีคนหลุดหรือเปล่า โอ้โหเลือดกูหายไปไหนวะเนี่ยกูโดนอะไรวะ เฮ้ยอยากเล่นอ่ะอยากเล่นอ่ะวีล่าอยากเล่นกับวีล่าจังเลยอยากเล่นกับวีล่าจังเลยอยากเล่นกับวีล่าจังเลยจะแถมลุก ไม่ทัน จบก่อน เชี่ย skin นี่มีผลต่อการเล่นจัด <laughs> skin อื่นนะไม่เล่นไม่ได้อย่างนี้หรอก skin มันสวยนะทุกคนบ้า MVP ตกเป็นของเรา สวย กดไลค์ให้ทุกคนเลยเฮ้ยผู้หญิงเล่นด้วยนี่หว่าเราเรียว เล่นโหดมาก โหดตอนนี้ค่อนข้างจบเร็วนะ13นาทีกว่าครับ damage 82,000นะครับทุกคนสกอร์ก็916นะทุกคนนั่นแหละครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดไลค์หนึ่งทีนะก็จะขอบคุณมากๆนะครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ